ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิววานครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะ จะอยู่ใน playlist สูตรตีวอลสูตรปล้นนะครับ โดยสูตรในวันนี้นะผมจะไม่ใช้ผู้กล้าหรือฮีโร่เลยนะ เนื่องจากฮีโร่ผมอัปเกรดอยู่เนาะทั้งสองตัวเลยนะ ดังนั้นนะเป้าหมายในสูตรนี้ก็คือจะเน้นนะครับ ทำสองดาวนะ ไม่ได้เน้นทำสามดาวนะครับ แต่ถ้าเจอบ้านที่ไม่แข็งนะก็มีโอกาสที่จะได้สามดาวได้เหมือนกันนะครับสูตรนี้เหมาะกับใครนะเหมาะกับคนที่ อาจจะเน้นอัพผู้กล้ายาวๆเนาะให้มันเป็นเลเวลตันที่เลเวลสามสิบนะ ตอนนี้ผมเป็นเลเวลยี่สิบกับเลเวลสิบเจ็ดนะ แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ก็สามารถเอาไปปล้นปกติได้เลยนะ หรือจะเอาไปดันถ้วยก็ได้นะ เอาไปดันถ้วยกับบ้านเก้าเนาะ เราเน้นโจมตีบ้านเก้า สองดาวนะ หรือเอาไปลง war ก็ได้นะ war แล้วก็ตีบ้านเก้าตรงหลังกับเรานะ เอาได้สองดาวเนาะ เพราะผมคิดว่าสองดาวมันไม่ได้น่าเกลียดเกินไปนะ แต่ถ้าบางทีเจอบ้านอ่อนก็อาจจะฟลุกได้สามดาวด้วยซ้ำไปนะ ประมาณนี้นะ เนื่องจากตอนที่เราอัพ ฮีโร่นะ มันการที่เราโจมตีไม่ได้สามดาวก็ไม่แปลกนะ อันนี้ก็แปลนที่หนึ่งนะที่ผมไปโจมตีมานะ อันนี้แปลนนี้ได้สามดาวมานะครับ ก็เขาไม่มีทหารเฝ้า clan เนาะ ถ้าไม่มีทหารเฝ้า clan ก็โอกาสที่จะสามดาวก็มีสูงนะ แต่ว่าถ้ามีทหารเฝ้า clan โอกาสจะสามดาวก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ อืม ยังมีได้อยู่เหมือนกันนะ ก่อนอื่นนะผมจะเข้าไปทางด้านที่ มีปราสาท clan นั่นเองนะ เพื่อที่จะกำจัดทหาร clan ของเขานะ เดี๋ยวผมจะลง golem ไปสองตัวนะ นำหน้าเป็นตัวแท้งไป ลงห่างๆกันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลง wizard ตามไปนะครับ เข้าไปตามไปประมาณ แปดเก้า ตัวนะ แล้วเหลือไว้ประมาณสามตัวนะ สูตรนี้ผมเอา wizard มาสิบเอ็ดตัวนะ อ่า จากนั้นนะผมจะลงนักระเบิดกำแพงตามเข้าไปทั้งหกตัวเลยนะครับ แล้วก็ลงปาหินเข้าไปนะ กำแพงก็จะถูกเจาะเข้าไปแล้วนะถึงสองชั้นนะถึงแม้ว่าจะเป็นแปลนที่เขาจัดกำแพงไว้ซับซ้อนหนาแน่นแค่ไหน สูตรนี้ก็ยังคงสามารถที่จะทะลวงเข้าไปถึงบ้านได้นะ เพราะว่าเราพกน้ำยากระโดดมาด้วยอีกหนึ่งขวดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะ เน้นที่จะทะลวงเข้าไปในบ้านนะ เราตีบ้านให้แตกนะ ยังไงเราได้สาม ได้สองดาวอยู่แล้วนะ จากนั้นผมก็จะลง เอ่อ ยากระโดดตรงนี้นะ ส่วนใน ตรงที่มีกำแพงกั้นระหว่างทหารเรากับบ้านนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ลง วันคิลี่เข้าไปให้หมดเลยนะ ที่ผม เอ่อจุมานั่นเองนะ นี่นะ วันคิลี่เรามันจะกระโดดเข้ากำแพงผ่านกำแพงไปด้วยผลของน้ำยากระโดดนะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวนะว่า ฮีโร่ของเขานะจะเป็นเลเวลสามสิบหรือเลเวลเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ มันจะโดนวันคิลี่ปั่นตายภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะ ช่วงที่ผมเอ่อส่งทหารบุกเข้าไปนะ ผมจะลงน้ำยาม่วงตรงด้านนอกก่อนหนึ่งขวดนะ เพื่อ จะใช้กับในการกำจัด Barbarian King Archer Queen แล้วก็ปราสาท clan เขานะ ถ้ามีปราสาท clan ออกมานะ ให้เพื่อนๆลงน้ำยาพิษกับน้ำยาแช่ไปเลยนะ จากนั้นนะก็ลงน้ำยา heal ตรงบ้านหนึ่งขวดนะ แล้วก็ลงน้ำยาม่วงตรงบ้านอีกหนึ่งขวดนะ ก็เป็นอันจบสำหรับสูตรนี้นะ ที่เหลือเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้สามดาวไหมนะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เราคาดหวังนะก็คือสองดาวนะ มันได้ชัวร์ๆนะสำหรับสูตรนี้นะ ประมาณนี้นะสำหรับการโจมตีสูตรนี้นะ อืม ผมคิดว่านะถ้าเราไปลงวอนะ มันก็ได้สองดาวนะ ดีกว่าที่เราจะได้หนึ่งดาวเนาะ มันบางทีมันผิดพลาดกันได้นะ ก็อาจจะได้สองดาวนี่ผมว่าก็คิดว่าโอเคแล้วนะ ถึงถ้าเราเอาไปลง War League นะ แล้วเราดันเจอบ้านเก้าด้วยกันนะ การที่ทำได้สองดาวก็ช่วย clan ได้เยอะนะ อืม เพราะว่าเราไม่มีฮีโร่มาใช้ในการโจมตีนะ ดังนั้นนะการที่จะใช้สูตรนี้ก็ผมถือว่าโอเคนะสำหรับสูตรนี้แล้วได้สองดาวนะ คาดหวังสองดาวก็พอนะ นี่นะ โดยสูตรนี้ผมจะให้เพื่อนๆท่องไว้เสมอนะว่าเราจะเข้าฝั่งที่มีบ้านอยู่ใกล้มากกว่าฝั่งที่มีบ้านอยู่ไกลกว่านะ อย่างที่ผมให้ดูแปลนนี้นะ บ้านมันจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าเราเข้าฝั่งนี้โอกาสที่อาจจะบ้านไม่แตกหรือโอกาสผิดพลาดทางเทคนิคแบบว่าเราอาจจะโดนมังกรไฟฟ้าหรือซูเปอร์ลูกกระจอกมันจัดการถ้าเราตายไปหมดนะ แล้วเราอาจจะทำลายบ้านไม่ได้ อาจจะได้หนึ่งดาวนะ ดังนั้นผมจะเข้าฝั่งที่มีบ้านนะ มันการันตีที่เราจะได้หนึ่งดาวอยู่แล้วนะ แล้วก็สูตรนี้วันคิลี่มันสามารถปั่นให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ยากนั่นเองนะครับ ผมก็ลงเหมือนเดิมนะ ลงโกเลมเข้าไปนะครับ สองตัวนะ ลง Wizard ตามเข้าไปนะ นี่นะ เหลือไว้สามตัวนะ ลงนักระเบิดกำแพงเข้าไปนะ แล้วลงปาหินตามเข้าไปนะ แล้วก็ลง Wizard เข้าไปตรงกลางนะ เนื่องจากผมพยายามที่จะให้ Wizard เราหรือพ่อมดนะเข้าไปตรงกลาง เพราะว่านะครับ การที่เราเอาพ่อมดเข้าไปตรงกลางนะ มันจะกำจัดทหาร clan ที่ออกมานะ เนื่องจากสูตรนี้นะ ไม่มีตัวไหนที่จะสามารถกำจัดทหาร clan ได้เลยนะ ที่เป็นทหาร clan สายอากาศเฝ้าบ้านนะ นอกจาก Wizard หรือพ่อมดเรานั่นเองนะ จากนั้นผมก็ลงเอ่อ Valkyrie ตามเข้าไปหมดเลยนะ แล้วก็ลงน้ำยากระโดดเข้าไปนะครับ นี่นะ ยากระโดดก็จะโดดเข้าไปถึงบ้านแล้วนะ ก็น้ำยาม่วงขวดนี้ผมลงตรงบ้านนะ ผมไม่รีบนะ เพราะว่าไม่มีปราสาทเฝ้า clan นะ ถ้ามีปราสาทเฝ้า clan ออกมาก็อาจจะลงเร็วกว่านี้ก็ได้นะ นะเดี๋ยวผมก็จะลงน้ำยาฮิวต่อไปนะ เนี่ยลงน้ำยาฮิวไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะลงน้ำยาม่วงต่อไปอีกหนึ่งขวดนะครับ ข้างในนะเนี่ยก็นี่นะได้มาได้บ้านมาแล้วนะทหารเราก็เหลือเพียบเลยนะ ถึงแม้ว่า Archer Queen เขาจะออกมาก็โดนปั่นตายไปภายในเสี้ยววินั่นเองนะ เพราะว่า Valkyrie มันค่อนข้างที่จะกำจัดฮีโร่ฝั่งเขาได้ค่อนข้างดีนะ มันไม่กลัวนะสำหรับฮีโร่ฝั่งเขาไม่ว่าจะเป็นเลเวลสามสิบหรือเลเวลเท่าไหร่ก็ตามนะ ถ้าเป็นเลเวลน้อยหรือเลเวลเยอะผมคิดว่าไม่มีผลนะ มันโดนปั่นภายในเสี้ยววิอยู่แล้วนะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ก็ได้มาสองดาวนะ สองดาวหรือสามดาวไม่แน่ใจนะน่าจะสองดาวอ่า ได้มาสามดาวนะสำหรับการโจมตีแผ่นนี้นะโอเคนะเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้สามดาวซะทีเดียวนะมันก็มีโอกาสที่ได้สามดาวนะถ้าปนนะแต่ถ้าวอนะเจอปราสาทเฝ้าแคนก็มีโอกาสได้สามดาวนะอย่างคลิปเมื่อวานที่ผมได้ลงไปนะผมก็ตีวอนะมีทหารเฝ้าแคนทั้งสองรอบเลยนะก็ได้สามดาวสองรอบอันนี้ ผมได้ลองนะทดลองดูว่าถ้าผมเข้าด้านที่ผม มันบ้านมันอยู่ไกลกว่านะอย่างที่ผมบอกไปนะไม่ควรที่จะเข้าฝั่งนี้นะฝั่งที่บ้านอยู่ไกลนะเราควรจะเข้าฝั่งนี้นะมันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะได้สองดาวมากกว่านั่นเองนะถ้าเข้าฝั่งนี้แล้วมีปราสาทแคนหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรนะโอกาสหนึ่งดาวมันก็มีนะครับ นี่นะผมก็ลงโกเลมเข้าไปเหมือนเดิมหน้าหน้ากระดานนะแล้วก็ส่ง Wizard เข้าไปตามเข้าไปนะ ฝั่งละสี่ตัวนะอันนี้ผมเหลือไว้ห้าตัวเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยลงไปแล้วเหลือสามตัวนะสามตัวผมจะเอ่อปล่อยเข้าตรงกลางนะก่อนหน้านั้นผมก็ลง นักระเบิดกำแพงนะหกตัวส่งเข้าไปนะทำลายกำแพงนี่มันจะเจาะเข้าไปได้สองชั้นเลยนะสามตัวต่อหนึ่งชั้นนะสำหรับนักระเบิดกำแพงกรณีที่มันทำภารกิจสำเร็จนะมันไม่โดนยิงตายไประหว่างทางนะแล้วก็ลง ปาหินเข้าตามเข้าไปแล้วก็วันคิลี่ตามเข้าไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะกะจังหวะลงน้ำยาม่วงนี้ผมลงน้ำยากระโดดเร็วไปหน่อยนี่ผมก็ลงน้ำยาม่วงนะ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับวันคิลี่ออกมาด้านข้างฝั่งนี้นะแล้วน้ำยากระโดดผมไม่ครอบคลุมนะถ้าเพื่อนอาจจะไม่ต้องรีบลงยากระโดดก็ได้นะเก็บไว้ก่อนก็ได้ อย่างเช่นสถานการณ์นี้นะถ้าผมเก็บยากระโดดไว้นะแล้ววันคิลี่ออกข้างแบบนี้ผมลงให้มันครอบคลุมนี่นะกำแพง ช่องนี้นะสามช่องนี้นะ มันจะสามารถกระโดดข้ามกำแพงนี้แล้วกระโดดเข้าบ้านได้เลยนั่นเองนะแต่อันนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะ ถึงเราจะลงน้ำยากระโดดไม่ไม่ครอบคลุมยังไงก็แล้วแต่นะวันคลี่สิบสามตัวมันสามารถปั่นกำแพงได้ไม่ยากนะมันสามารถที่จะเข้ามาในวงรัศมีกระโดดได้อยู่ดีนั่นเองนะผมก็ลงน้ำยาม่วงยาฮิวไปนะบ้านก็แตกเหมือนเดิมนะ ก็สูตรนี้นะ ก็ได้สองดาวมาแน่นอนนะนี่นะ การที่เราเข้าฝั่งที่ ไม่ใช่ฝั่งที่มีบ้านนะ บ้านอยู่ไกลนะโอกาสที่จะได้หนึ่งดาวมันก็มีนะดังนั้นนะ จำไว้เสมอนะว่าเราควรที่จะเข้าฝั่งที่มีบ้านนะ ฝั่งที่บ้านอยู่ใกล้มากที่สุดนั่นเองนะแล้วก็เข้าฝั่งที่มีปราสาทแคนด้วยนะอืมถ้าปราสาทแคนอยู่ไกลเกินไปเราก็อาจจะตัดสินใจดูนะ นี่นะ ผมเข้าฝั่งนี้นะเนื่องจาก มี Archer Queen อยู่ฝั่งนี้นะแล้วก็ปราสาทแคนเขาอยู่ฝั่งนี้นะบ้านอยู่ฝั่งนี้ความจริงเข้าทางด้านนี้ก็ได้นะเข้าทางด้านไหนก็ได้นะสำหรับสูตรนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นแปลนกว้างจริงๆก็เข้าทางด้านที่บ้านอยู่ใกล้กว่าเองนะนี่ก็ลงไปตามเดิมนะ โกเลมเข้าไปแทงนะส่ง Wizard ตามเข้าไปนะเก็บขอบซ้ายขวานะสูตรนี้ที่ผมลง Wizard เข้าไป เป็นหน้ากระดานเนื่องจากเพราะว่าผมจะให้วันคิลี่เข้าตรงกลางนะดังนั้นนะ มันจำเป็นนะที่จะต้องส่งพ่อมดหรือ Wizard เราเข้าไปเก็บขอบด้านข้างนะแล้วก็ส่งอีกสามตัวยัดเข้าไปตรงกลางนั่นเองนะ แล้วก็ส่งปลายหินวันคิลี่เข้าไปลงน้ำยาเอ่อน้ำยาม่วงหนึ่งขวดแรกที่ด้านหน้านะแล้วก็ลงยากระโดดเข้าไปที่ กำแพงที่มันจะกระโดดเข้าไปถึงบ้านนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวจะลงน้ำยาฮิวตรงบ้านนะกับน้ำยาม่วงตรงบ้านก็เป็นอันเสร็จสิ้นการโจมตีสำหรับสูตรนี้นะครับ นี่นะยาม่วงยาฮิวนะ จบนะอันนี้ก็ได้สามดาวมานะเนื่องจากมันไม่แข็งนะแปนไม่ค่อยแข็งนะแล้วก็ไม่มีปราสาทเฝ้าแคนด้วยนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะไปโจมตีให้ดูสักสองรอบนะครับ ก็โดยใช้สูตรนี้นะเน้นโจมตีบ้านเลเวลเก้าเนาะ ก็สำหรับใครที่กำลังดันถ้วยนะถ้าเอ่อถ้วยเพื่อนๆนะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะสามารถใช้สูตรนี้โจมตีบ้านเก้าดันไปได้ถึง สองพัน เลยไม่ยากเท่าไหร่นะเนื่องจากช่วงถ้วย สองพัน นะยังคงมีบ้านเก้าให้เราเล่นอยู่ให้เราค้นหาเจออยู่นะแล้วก็ถ้วยเขาที่ให้มาก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะโอเคผม จะเข้าแบนนี้นะ อืมปราสาทแคนอยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมเข้าชนกับปราสาทแคนแล้วแล้วเดี๋ยวเจาะกำแพงเข้าไปนะแล้วเดี๋ยวโดดเข้าไปด้านในนะ อืมอาจจะเจาะกำแพงเข้าไปฝั่งนี้นะ โอเคผมลงหน้ากระดานไปวันนี้นะ ส่ง Wizard ตามเข้าไปนะฝั่งละสี่นะ สี่นะ นักระเบิดแพงลงไปหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะเช็คกับดักโอเคโดน ปืนป้อมเอ็กโบยิงนะส่งปลาหินเข้าไปนะครับ Wizard เข้าไปตรงกลางสามตัวนะ Valkyrie ตามเข้าไปนะ แล้วก็เดี๋ยวก็โดดเข้าไปด้านในเลยนะ ลงยาม่วงเข้าไปตรงนี้นะ เดี๋ยวลงยาฮิวตรงบ้านนะ ลงยาม่วงตรงบ้านนะนี่ก็เสร็จสิ้นพิธีการนะ อันนี้ไม่มีปราสาทเฝ้าแคนนะถ้ามีปราสาทเฝ้าแคนก็เนี้ยลงยาแช่ลงยาพิษไปก่อนแล้วลงยาแช่แข็งตามไปเหมือนที่ผมทำกับบาร์เบเรียนคิงนะประมาณนี้นะสำหรับการโจมตีสูตรนี้นะครับ ถ้าปราสาทแคนเขาออกมานะโดนยาพิษยาแช่แข็งเราไปแล้วก็เราลงน้ำยาม่วง ตรงทางที่เราเข้าไปนะยังไง Wizard เราสามารถกำจัดทหารแคนเขาได้อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะ ถึงจะกำจัดทหารแคนไม่ได้นะยังไงนะวิสเอ่อ Valkyrie เรามันจะสามารถโดดเข้าไปถึงบ้านแล้วก็ทะลวงบ้านแตกอยู่ดีนะ แล้วก็ยังมีตัวแท้งตัวอะไรถึงสองตัวนะสำหรับ Golem นะมีปลาหินเป็นตัว ดี พี เอส เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็อาจจะได้สามดาวมานะครับอืมน่าจะได้สามดาวแหละเพราะว่า Golem เรายังเหลือรอดถึงสองตัวนะ แล้วก็ position มันค่อนข้างที่จะโอเคนะมีตัวแท้งนำให้ตัว damage ตามนะแล้วก็อันนี้ผมลงน้ำยาพิษกับน้ำยาแช่เล่นทิ้งไปซะด้วยซ้ำนะมันก็ ถ้ามีปราสาทแคนนะก็ลงตามผมนะอืมอย่างตามที่ผมบอกไปนะโอกาสสามดาวก็มีนะแต่ยังไงเราได้สองดาวมาแน่นอนอยู่แล้วนะก็อย่างที่ผมผมบอกไปต้นคลิปนะว่าเป้าหมายในการเล่นวันนี้เนี่ยคือการเล่นโดยการที่เราไม่มี ฮีโร่ในการเอาไปโจมตีนั่นเองนะเราก็เน้นที่จะทำสองดาวให้ได้นะสำหรับการโจมตีวอลนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอส่งทหารให้ตัวเองแล้วผมจะมาบุกให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ก็ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอฝึกทหารสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาโจมตีอีกรอบนะ อ่าเน้นหาบ้านเก้าเหมือนเดิมนะ อย่างที่บอกไปนะ เนื่องจากสูตรนี้นะดันได้ถึง สองพัน ถ้วยมัน เพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนั้นนะ เนื่องจากผมลดถ้วยมานะ ลงไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณ ห้าหก รอบแล้วนะ เพื่อผมจะมาฝึกโจมตีบ้านเก้านะ แล้วถ้วยผมที่โจมตีไปนะ แป๊บๆก็ขึ้น พันเก้าร้อย สองพัน เหมือนเดิมนะ มันโจมตีเล่นๆนะ ไม่ได้ดันถ้วยด้วยซ้ำนะ สูตรนี้ก็ยังคงนะ ที่จะสามารถพาเราไปถึง สองพัน ถ้วยได้นะ หรือลีกคิตตันนั่นเองนะ ก็ถ้าเพื่อนๆกำลังหาเพชรอยู่นะ อืม สูตรนี้ก็สามารถ ทำให้เพื่อนๆสำเร็จ เอ่อ ความสำเร็จที่ได้เพชรมานะ สำหรับการเข้าร่วมลีกคริสตัลนั่นเองนะ ฝั่งนี้ผมจะเข้าฝั่งที่มีปราสาทแคนนะ ถึง Archer Queen เขาอัปเกรดแล้วก็ลงไปเลยแล้วกันนะ ก็ลง Wizard เข้ามาเก็บขอบซ้ายขวานะ ลง golem เข้าไปนะ เหมือนเดิมนะ หน้ากระดานนะ ฝั่งละสี่ตัวนะครับ นักระเบิดกำแพงตามเข้าไปเจาะตรงกลางนะ ฮะ ผมไม่ได้ส่งปลาหินให้ตัวเองหรือนี่ หรือว่าผมไม่ได้ขอร้องไปนะ <laughs> ผมน่าจะไม่ได้ขอทหารไปนะ เออแต่ลืม เมื่อกี้ผมส่งให้ใครนะ พลาดนะ นี่นะ ลงน้ำยาม่วงไปนะ แล้วลงน้ำยาฮิวที่บ้านนะ โอเค ลงยาฮิวไปนะ ลงยาพิษเข้าไปนะ เออ ไม่ใช่ยาพิษนะ ยาม่วงนะ นี่ไม่มี ไม่ได้เอาปลาหินมานะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เอาน้ำยาแช่มา มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นนะ นี่ก็ยังได้สองดาวอยู่นะ ถึงผมจะลืมเอาปราสาทแคนมาก็เถอะนะ <laughs> ก็ยังคงทำได้นะ สองดาวนะ อ่า นี่นะ ก็รอบนี้น่าจะไม่ได้สามดาวนะครับ อืม เนื่องจากทหารเราตายหมดแล้วนะ เหลือแค่โกเลมนะ ก็เดี๋ยวผมจบเลยแล้วกันนะ ผมไม่ได้ขอทหาร จริงๆด้วยนะ <laughs> ผมดันลืมขอทหารนะ <laughs> ตลกจัด โอเคนะ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดติดตามหน่อยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ